ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ จอมพาดูที่ชี้เป้าแปลงสวยวันนี้ จอมพาทุกท่านย้อนกลับเข้ามาดูที่ดินโซนแปลงเล็กพิกัดคลองยี่สิบสององครักษ์อีกครั้งหนึ่งค่ะท่านค่ะ ที่วันนี้จอมพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินแปลงเล็กอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่ามีหลายท่านเนาะทักกันเข้ามาว่าอยากได้ที่ดินแปลงเล็กราคาเบาๆนะคะทุกท่านค่ะซื้อเก็บไว้ก่อนนะบางท่านก็อาจจะซื้อเก็บไว้ทำบ้านสวน บางท่านก็จะซื้อเก็บไว้ทำบ้านพักในยามเกษียณเนื่องจากว่าอีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าสู่ช่วงเกษียณอายุกันแล้วนะทุกท่านค่ะวันนี้จอมพาท่านเข้ามาดูที่ดินแปลงเล็กขนาดห้าสิบตารางวาค่ะท่านค่ะ ที่ดินแปลงเล็กของเรานะตอนนี้มีขนาดห้าสิบตารางวาราคาเบาๆมากค่ะตอนนี้มีเพียงสี่แปลงสุดท้ายนะคะท่านค่ะเเสนอราคาต่อแปลงอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทต้องเรียกว่าหนึ่งแปลงไม่ถึง สองแสน ราคาเบาๆราคาชิวๆพิกัดของยี่สิบสององครักษ์ขนาดห้าสิบตารางวามีเพียงสี่แปลงสุดท้ายทุกท่านค่ะ ที่ดินตรงนี้ถือว่าราคาเบาแล้วก็ สดได้ค่ะท่านค่ะนะคะ สดได้โฉนดพร้อมโอนเพราะทุกแปลง โฉนดครุฑแดงโฉนดพร้อมโอนค่ะท่านขานะหรือว่าท่านไหนอาจจะยังไม่พร้อมเนาะไม่พร้อมที่จะซื้อสดเลยก็พิเศษให้ค่ะท่านขานะคะที่ดินแปลงเล็กของเราตอนนี้วางดาวจิ๋วๆผ่อนได้ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อแปลงค่ะท่านค่ะย้ำค่ะที่ดินแปลงเล็กราคาไม่ถึง สองแสน วางดาวเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็ผ่อนได้ สามถึงห้า ปีค่ะท่านขาดีงามมากเนาะแล้วก็แปลงนี้ต้องเรียกว่าผ่อนสบายๆไม่ถึง สี่พัน บาทต่อเดือนนะคะท่านค่ะที่ดินแปลงเล็กขนาดห้าสิบตารางวาพิกัดของยี่สิบสององครักษ์ตอนนี้ถือว่า ไฟฟ้าดึงไม่ไกลค่ะท่านค่ะนะคะไฟฟ้าดึงไม่ไกลแล้วก็มีเพื่อนบ้านละนะคะข้างหน้าก็มีเพื่อนบ้านเข้ามาทำเป็นบ้านสวนอยู่ต้นทางค่ะมีอยู่สองสามหลังต้องเรียกว่า มีเพื่อนบ้านแล้วก็ไฟฟ้าประปาดึงไม่ไกลแล้วก็ที่สำคัญคือว่าราคาเบาๆค่ะซื้อสดก็คือโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะผ่อนก็วางดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะท่านค่ะแปลงเล็กห้าสิบตารางวาราคาเบาๆพิกัดคลองยี่สิบสององครักษ์แล้วก็มีเพียงสี่แปลงสุดท้ายค่ะท่านขานะคะ รีบด่วนเลยเนาะก่อนที่ที่ดินแปลงสวยทำเลดีแล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพราคาเบาๆจะหมดไปก่อนค่ะท่านค่ะนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ที่นี่บรรยากาศดีเหมาะกับการทำบ้านสวนค่ะอากาศดีมากค่ะท่านค่ะ